แล้วทำไมผม ทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมแหลกหันมั่วทุกทิศคืออะไรตัวละคร
อ่า
ตัวละครผมร่อนแบบขวางๆอะพี่
ไก่แล้วเฮียไก่แล้ว
<laughs> โอเคกลางร่ม
ไก่ได้เปลี่ยนการ์ดจอ
ไม่น่าจะเกี่ยวถ้าร่อนขวางไม่เกี่ยวกับการ์ดจอพี่
ไม่รู้กูโทษการ์ดจอไว้ก่อน
พี่ไปโทษเกมหมาบ้างเหรอ
ไม่
<laughs> มีคนมาปะเนี่ย ไม่มีใครมา
จะเอาเมืองนี้อ่ะ
ถ้าไม่มีใครมาก็ฟาร์มได้ ไปโน่นมันไกลไปอีกอะ
ได้ฟาร์มที่นี่ก่อนก็ได้
ถ้าเกิดมันต้องร่อนไปเยอะอีกอะตรงนั้นอะเพราะมันโดดเร็วไง มันร่อนไม่ถึง มันฟาร์มข้างนอกก็ได้ เอาปืนบ้าปืนบออะไรเอาไม่เอาอันนั้นอะเอาอันนี้ดีกว่า ไม่ต้องเลือกเลย K2 อยู่ข้างอัก เป็นพี่พี่เลือกอะไร
นะเลือก K2
<laughs> ยกให้เลยแล้วกัน
ของดีเฮียเก็บไว้เถอะ
<laughs> ไม่ต้อง K2 เฮียมีเยอะแล้ว
<laughs>
5 minutes later.
เฮ้ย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  คอยวิ่งสี่ล้ออย่าวิ่งสองล้อเลย ไม่ดี
เมื่อกี้ล้อไม่ติดพื้นเลย
<laughs> วิ่งให้ครบทุกล้อเถอะเขาสร้างมาแล้วใช้ให้คุ้มหน่อย
มึงใช้คูณสาม
แล้ววิ่งผ่านคูณ8ใช่ไหม
เออ
นี่คิงเอาคิงไม่ได้ออกมาไม่ได้ติดกระจก <laughs> ลงกระจกข้างหลังให้หน่อยผมจะออกมาขิงปืนเพื่อน ผมมีคูณ4นะ เสียงขวามือมัน
แล้วบ้านเมื่อกี้เหมือนกู เออหินไอ้สัส
แถวนี้ขอบวงอ่ะ นี่เข้าวงละโอเค ไปเลยไปเลย แคมป์นี่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวมาถ้างั้นขับรถทำ quest กัน แถวนี้ปั๊มน้ำมัน วงแดงเฮ้ย ไม่เอาไม่เอาวงแดงออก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 ไม่เข้าไม่เข้า
เฮ้ย กลัวทำไม
พี่มาดึงผมไหมล่ะ <laughs> ก็นั่นไง
ไม่ ไม่น่าจะไปทัน
นั่นไงเหตุผลที่ผมไม่เข้า <laughs> เสร็จยังเสร็จยังเสร็จแล้วเหลืออะไรกระโดดปีนขอบ2ครั้งแล้วก็เติมน้ำมันเชื้อเพลิงไปหาน้ำมันกัน ที่นี่มีคนหรือเปล่า ที่นั่นมีน้ำมันหรือเปล่าที่พี่อยู่อะ
ไม่มี
ใครมา
กู
มาทำไมอะ
หมดแล้วอ่ะ
เป็นห่วงผมเหรอ แล้วมาแล้วผมตกใจมาเลยเมื่อกี้เสียงรถอยู่ๆโผล่มา มาหาคูณ6คูณ8ใช้หน่อย
สวัสดีค่ะเอาอะไรดีคะ
เอาคูณ8มีขายไหม
ไม่มีค่ะมีแต่เหล้าขาว
<laughs> มีเชียงชุนไหม กินเชียงชุนก็ได้
เชียงชุนก็มา
เราคนบ้านๆกินเชียงชุน ยังหาถังน้ำมันไม่ได้เลยไม่งั้นจะวนรถกลับไปปั๊มแล้วนะ ที่เจอปั๊มน้ำมันอยู่ เดี๋ยวมาไปปั๊มน้ำมันกัน ก็อย่างไกลเลยต้องเข้าวงด้วย ถังน้ำมันไปไหนปั๊มน้ำมันบ้าบออะไรไม่มีถังน้ำมัน drop เลย เกมมันนะ ไปเข้า
เกมกาก
วง
เกมมา
ขับรถได้เคลียร์แล้ว ลอยขึ้นไป
ลงมาคอหัก
ตายอยู่ตรงนี้
เนาะ
อย่าปาดดิ เห็นได้ว่าตั้งใจปาด ขับอยู่ขวาอยู่ปาดเฉยรู้นะว่าตั้งใจอ่ะ ไม่มีอะไรดีกว่า คูณสี่เลย ของเต็มไม่มีเป๋าสามด้วยโอ้นี่ไงน้ำมัน หาไปเติมรถกัน โอเคเติมเสร็จแล้ว กระโดดปีนขอบ2ครั้ง 1 2เคลียร์ 3เอาแถมแถมแถม3 4แถมแถมแถม4ฮะ
ใคร
ไข่
ใคร
เสียงแปลกๆเอ้ยยูมาเขียว นั่นนะมาเขียวมาเขียว มันอยู่นอกวงอะยังไงมันต้องมาหาเราอะ ออกแล้วออกแล้ว นอก ดึง เออนั่นแหละ ไม่น็อกก็แปลกยิงลอดรูอยู่
คูณสี่
มันโดดร่มมาใช่ไหมคิดว่าน่าจะโด
มั้ง
ดร่มมาฟาร์มของแน่เลย วงไป ฝั่งโน้น มีแววว่าต้องข้ามน้ำ เอ้ยเฮีย ดึงได้มุมผมอยู่หลังรถ ก่อนเลือดจะหมด
สัตว์เฮ้ย
ไปเลยไหม
อยากไปเลยอะไร
ผมนั่งอยู่ในรถ
หามันก่อนไหม
<laughs> ผมนั่งอยู่ในรถ นั่งฮิวอยู่ในรถ โอเคพี่ขึ้นตำแหน่งคนขับเอ้า
อือ
เอ้าเฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
ไอพีเครักกา77แคลนอย่างกับอยู่ภูเก็ตเลยมึงเนี่ย
อยู่ไหนวะ อยู่ไหน
น่าจะหินหรือเปล่า ตำแหน่งเมื่อกี้บนรถแม่นโคตรเลย แม่นจนผมสงสัยอะ
ใช่
วิ่งไปหลังบ้านดีกว่า เอ้ยติดที่อะไรเนี่ยในหลังบ้านอยู่ไหน โอ้ยวง
7 6
เอาไม่ทันเสร็จ
เดี๋ยว
คลานมาคลานเข้ามาคลานเข้ามาออกไปไม่ได้เอาดึง
เพื่อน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  เพื่อนกำลังไอ้นี่อยู่ โอ้แรงมาก
เขาควันไปอีกลูกหนึ่งไปรอที่รถรอรถคันนี้ขึ้นคันนี้ ขึ้นคันนี้แล้วผม โอ้ใช้ควันคุมดีว่ะโอเคไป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 เพื่อนขับไปไล่ข้ามน้ำ ค่อยข้ามก็ได้ เดี๋ยวรอเคลียร์ไอตี PK เมื่อกี้กัน โอ้โหจอดให้กูเข้าวงหน่อยก็ไม่ได้เหี้ย แม่ง จอดให้กูอยู่นอกวง
อ่ะ ไอสัตว์ โอ้โหย
แล้ว จอดรถได้โคตรเกะกะเลย ทำอะไรก็ยากลำบาก
เออ
เอา
โอ้แล้วมึงเพิ่งจะมารู้สึกตัวไอสัตว์กูไม่ดูแล้วไอ้เหี้ย
แล้วมาจอดทำเหี้ยอะไรตรงนี้
นั่นนี่
แล้วจอดแล้วใช้ชีวิตลำบากเลยนะ
จอดหินอันเดียวอ่ะ ซ้ายก็ติดขวาก็ติด
น้ำตรงนี้ลึกขับรถข้ามไม่ได้
ไม่รู้ไม่ดูแล้ว
ขอบใจเวน <laughs> ไอ้น้ำตื้นๆก็ไปมาน้ำลึกๆคิดว่ามันเป็นนาวีซิลหรือไงวะ
ซิวก็คงไม่ขับอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> ไปเพื่อนเสียงปืนอยู่หน้าวิ่งไปเลย กูรู้ มีซากรถร้ายโอ้โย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  อัดยา โอ้หิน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 โอเครับแซบรับแซบ
ออกมาเถอะ
โอ้แม่นด้วย และ K12 มันยิงโดนหัวนัดเดียวน็อกเลย
เออ นี่มึงยังดูอยู่เหรอ
<laughs> ผมเล่นอยู่ยังไม่ตาย
อ๋อ
ผมยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ <laughs> ถึงจะน็อกไป 2-3 รอบแล้วก็เถอะ
อ๋อ
ยังไม่ตาย แล้วมันต้องเข้าวงอ่ะเพื่อนเพื่อนต้องเข้าวงนะเพื่อนนะเออรู้แล้ว มึงไม่ลงมามึงก็ไม่มีที่เล่นนะเพื่อน ตามประกบเบอร์สี่เดี๋ยวเบอร์สี่ตายแน่ๆเขี้ย โห เสียของโคตร <sighs>
อย่างน้อยก็บอกราคาที่